สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ ThodRaHat ความสำเร็จ รายการที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีน จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟรีน รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมไฮไลท์กันครับ
ผมจำคำพูดของแม่ผมได้ แม่ผมไม่เคยหยุดตอนตรุษจีนเลย ผมก็ถามบอกทำไมเขาหยุดกันทำไมแม่ไม่หยุด แม่ผมบอกว่าหยุด ก็ไม่ได้ตังค์ แล้วช่วงที่คนอื่นเขาหยุดหมดเหลือแต่เราขายของเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราขายดีที่สุดใช่ไม่ใช่ จะเป็นช่วงที่เราขายดีที่สุด เคยเจอไหมเรารู้ว่ามันอยากได้ใจจะขาดแต่มันเล่นตัวเคยเจอไหม ถ้าไปคิดว่าฉันง้อขายไม่เป็นก็ไม่ต้องทำการค้าขาย มันต้องเรียนรู้อีกหลายหลายอย่างว่า คุณรู้ไหม หลายหลายคนเนี่ยเขาอยากผอมภายในพริบตาแล้วคุณเคยเห็นเขาดูดไขมันไหม แล้วน่ากลัวไหม ที่ Giffarine ไม่ต้องทำอย่างนั้นแต่สามารถผอมในพริบตาได้ ผอมในพริบตาได้อย่างเงี้ยเป็นเรื่องเล่าไหมปลุกใจให้คนเข้ามาสนุกสนานในเรื่องที่เราสนทนาดังนั้นประเมินความรู้ของตัวเองอยู่เสมอ
ที่ Giffarine ครับเราเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันแน่นอนที่สุดครับ วันนี้เราจะมาแนะนำท่านในเรื่องของแนวคิดผู้ประกอบการ นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาติดตามชมรายการ ThodRaHat ความสำเร็จในช่วงหน้าครับ